ครับวันนี้นะเราก็มาดูบ้านริมทะเลสาบนะของโครงการหมู่บ้านเลครีเจียนนะครับ ซึ่งลูกค้าท่านนี้ก็เป็นลูกค้าเก่านะก็ตอนแรกก็ซื้อบ้านอยู่ในเมือง แต่เผอิญว่าบ้านหลังเก่าก็เล็กไปก็เลยมาซื้อใหม่ ประเด็นของบ้านหลังเนี้ยนะครับก็คือแน่นอนทุกคนที่ ซื้อบ้านริมทะเลสาบก็อยากจะเทควิว ริมทะเลสาบแหละ นะแต่ในทางฮวงจุ้ยเนี่ย มันก็จะมีปัญหา เราก็ได้อธิบายปัญหาให้ลูกค้าทุกปัญหามันมีทางแก้แต่ ลูกค้าต้องเลือกก่อน นะครับว่าจะเอาแบบไหนมีพฤติกรรมที่เหมาะสมกับ การดำรงชีวิตของเขาไหมในกรณี ของลูกค้าท่านนี้ ก็ได้เลือกที่จะ รับพลังงาน จากทะเลสาบ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการแก้ฮวงจุ้ย ของสภาพแวดล้อมในอีกแบบหนึ่ง นะ ซึ่งอันนี้จะเป็นประเด็นหลัก นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่ม ดูตำแหน่งต่างๆภายในบ้าน คือมันกลายเป็นว่าอย่างบ้านหลังเนี้ย นะ ถ้าเอาตัวนี้เป็นหน้าบ้าน ข้างหลังบ้านนี่จะโล่งมากเพราะมันคือเลคที่เป็นเวิ้งทั้งเวิ้งเลย คืออันเนี้ยถ้าเอาด้านฝั่งเนี้ยเป็นหน้าบ้านเนี่ยนะ รายรับที่มาหาเราคือแค่นี้ ข้างหลังบ้านนี่กระจาย แต่ถ้าเอาฝั่งนี้เป็นหน้าบ้าน ฝั่ง lake เป็นหน้าบ้านนะ ฝั่งนี้จะกลายเป็นหลังบ้าน เพราะฉะนั้นฝั่งเนี้ยเราก็จะต้องทำปลูกต้นไม้จากเดิมที่รั้วโล่งๆแบบเนี้ย เราก็จะปลูกต้นไม้ ขึ้นมาเพื่อปิดแนวรั้ว นะส่วนไอ้ตรงประตูรั้วที่เป็นซี่ๆอันนั้นเนี่ย เราก็อาจจะแก้โดยการใช้หาแผ่นไม้มาปิดตามรู เพื่อกำหนดไปเลยว่าให้หน้าบ้านเข้าทางนี้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ บ้านมีสองหน้าเมื่อไหร่ พอพลังงานมันสับไปสับมาเนี่ยมันจะทำให้คนในบ้านเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่นิ่ง นะทีนี้พอบ้านเราหันหน้าไปทางนี้ มันจะ ทำให้ คนในบ้านเนี่ย เริ่มสังคมน้อยลง พอเข้าบ้านไปแล้วเนี่ยไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายละ มันเหมาะกับเราไหม nature ของบ้านจะปรับให้คนในบ้านเป็นแบบนี้คือถ้าเรามีธุรกิจอยู่ต่างประเทศแล้วเราอยู่บ้านแบบนี้ไอเนี้ยก็จะเหมาะมันคือเราไม่สนใจอะไรที่มันมาทางใกล้แล้วเราจะสนใจในการทำธุรกิจไกลๆเลย คุยกับคนไกลติดต่องานไกลๆเลย ไอ้ top เตาเนี่ยโดยหลักเนี่ย คือถ้าเอาในทางหลัก5ธาตุเนี่ยคือพอเตาไฟมันเป็นธาตุไฟใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เอาธาตุน้ำข่มธาตุน้ำเนี่ยก็คือสีน้ำเงินสีดำ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนเขาก็จะเอาสีแดง top สีแดงหรือเป็น top ที่เป็นหินแกรนิต ที่มันออกแดงๆหน่อย
อ่า
เหลืองๆส้มๆหรือ
ขาวได้ไหมจ๊ะ
สีขาวก็ได้เพราะสีขาวเนี่ยมันคือธาตุทองถ้าจะให้ดีเนี่ยโซนนี้มันจะตกแต่งด้วยของที่เป็นสีทองอาจจะดี จะเป็นโลหะหรือเป็นอะไรก็ได้สีทอง
อ่า
สีทอง สีเงินมันวาวได้หมด จริงๆแล้วเนี่ยการใช้สีทางฮวงจุ้ยแล้วเป็นยังไงนะครับ ในทางฮวงจุ้ยเองเนี่ยเรามีหลักพื้นฐานอยู่คือหลักหยินหยาง อะไรที่มันสว่างมากเกินไปไม่ดีนะมันมืดอึมครึมก็ไม่ดี นะครับเพราะฉะนั้นการใช้สีในบ้านส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้สีเนี่ย ในโทนที่ออกมาแล้วเนี่ยพอบวกกับแสงที่เข้ามาจากหน้าต่างแล้วเนี่ยนะฮะ มันจะได้สีที่มันดูฟีลลิ่งคล้ายๆแบบสบายๆเย็นๆนะครับ อันนี้เฉพาะบ้านนะ แต่กับพวก ร้านทำธุรกิจอะไรก็อีกแบบหนึ่งนะครับการใช้สีกับฮวงจุ้ยเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยในรายละเอียดลึกๆของมันเนี่ย มันมีอีกหลายประเด็นนะครับซึ่งอันเนี้ย มันต้องอาศัยวิชาฮวงจุ้ยที่ค่อนข้างจะลึกหน่อยในการพิจารณานะครับแต่สำหรับคนทั่วไปเนี่ย ผมก็แนะนำว่าเราไม่จำเป็นต้องไปยึดหลักอย่างนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราทำด้านหน้าของเราเนี่ยให้มันดูโปร่งสะอาดเรียบร้อยอันนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ฝั่งนี้ผู้ชายฝั่งนี้จะเป็นผู้หญิงถ้าเราหันหน้าไปทางนี้
อ่า
ทีนี้ ถ้าประตูตัวเนี้ย มันเป็นประตูทึบ
ค่ะ
และเขาปิดตลอดเวลามันจะตัดความสัมพันธ์ระหว่างชายกับหญิงออกในทางฮวงจุ้ยเนี่ยมันพูดถึงความเชื่อมโยงของลมกับแสงคือตรงเนี้ยถ้าจะทำเป็นกั้นส่วนเนี่ยประตูเนี่ยขอให้เป็นประตูที่มันมีช่องระบายอากาศได้ไหม เพื่อให้อากาศมันโฟลว์ถึงกัน
อ่า
แต่อันนี้แล้วแต่ว่า ถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นประตูกระจก ถ้าไม่ซีเรียสนะ
ค่ะ
สมมุติว่าตอนเช้าๆเนี่ย เราก็แค่ เปิดให้มันเปิดแง้มๆไว้พลังมันก็เชื่อมถึงกันแล้วคืออันนี้มันก็จะเป็นวิธีใช้บ้านห้องนอนเนี่ยไม่ต้องไปสนใจอะไรมากสนใจก็คือเรื่องกระจกเงาตัดเตียง
ค่ะ อ่า
สมมุติว่าเตียงแกอยู่ตรงเนี้ย แล้วเราออกแบบแล้วตรงเนี้ยจะมีเป็นกระจกหรืออะไรพวกนี้อันนี้มันตัดเตียง ไม่เหมาะ ความน่ากลัวของมันคืออัตราการสะท้อนเงา อย่างกระจกใสพวกนี้มันสะท้อนเงาจริงแต่มันบาง เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เอาผ้าห่มห่มมันก็จบ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกกระจกที่เราแต่งหน้าเลยเนี่ยมันสะท้อนเงาเต็มร้อย พวกนั้นอ่ะ มันก็เหมือนกับมีดอิโต้ที่โดนขว้างใส่เราอ่ะ นะครับส่วนไอ้เรื่องมุมหลงมุมแหลมอะไรจิ้ม ไม่ต้องไปสนใจไม่ได้มีประโยชน์อะไรคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ห้องลูกใหญ่กับห้องพ่อแม่เนี่ยในทางฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยเขามองว่าบารมีมันเท่ากัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กเริ่มมีศักยภาพเมื่อไหร่เนี่ยพ่อแม่จะคุมไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงจะพยายามให้ห้องลูกเล็กกว่าห้องนอนเนี่ยมันคือพื้นที่ส่วนตัวไงหลังจากที่เราให้ข้อมูลทางฮวงจุ้ยกับลูกค้าวันนี้ไปแล้วเนี่ย ก็คนในครอบครัวต้องไปคุยกันนะครับแล้วก็ไป finalize กับทาง interior ว่ามันสามารถปรับไงได้บ้าง หลังจากนั้นเนี่ยก็จะให้ส่งแบบมา วิชาฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็น วิชาวิชาหนึ่งที่เป็นวิชาความรู้พื้นฐาน นะครับซึ่งแต่ละภูมิภาคก็จะมีองค์ความรู้พื้นฐานไม่เหมือนกัน นะการที่เรานำวิชานี้มาใช้เนี่ยเราต้องใช้อย่างรู้ประเด็นรู้ปัญหา แล้วบ้านเนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่กับความต้องการใช้งานของผู้ใช้จริงๆเราพยายามนำวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยเข้ามาแมทกับ การใช้งานปัจจุบันให้ได้มากที่สุดนะครับ